เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว บัวลอยเส้นหมี่ บัวลอยเค็มเสร็จแล้วจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำป้า วิธีเฮ็ดบัวลอยเค็มพี่น้อง ขั้นตอนแรกเอาน้ำมันใส่กระทะให้มันร้อนแหน่จักหน่อยแล้วก็ใส่หัวหอมลงไปพี่น้อง หัวหอมทำความสะอาดล้างแล้วดีๆ ซอยแล้วก็เอาลงทอดให้หอมก่อนพี่น้อง หลังจากอันหัวหอมส่งกลิ่นหอมแล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมพี่น้อง เห็ดหอมแห้งแช่น้ำให้นุ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงเป็นขั้นตอนไป อันนี้ลุงเฮ็ดเด้อพี่น้อง บ่แม่นป้า ป้าเฮ็ดบ่เป็น ป้ามาเอาวิชาลาว หาพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะ หลังจากอันเห็ดหอมหอมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นผัดให้มันหอมแล้ว เพิ่นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปพี่น้อง ผัดหมูสามชั้นให้มันหอม สูตรนี้รับรองแซ่บพี่น้อง สูตรโบราณของเพิ่น สูตรนี้มีแต่โบร่ำโบราณมา บัวลอยเค็มพี่น้อง มีทั้งบัวลอยเค็ม บัวลอยหวาน ตัวนี้คือบัวลอยเค็ม หมูก็ใส่ตามชอบใจเด้อพี่น้อง มักกินหลายก็ใส่หลาย อันนี้สิกินได้สี่คนห้าคนพุ้นล่ะพี่น้อง เอาแบบอิ่มไปเลย โดยที่ป้าสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นใส่ของแต่ละอย่างนี่ เพิ่นสิบ่ค่อยกลับ ก็แลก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 คือจั่งเฮาเฮ็ดเด้อพี่น้อง เพิ่นสิวางไว้ให้มันกรอบเป็นด้านๆ ไปพุ้นเด้พี่น้อง ซำพ้อว่าเพิ่นเฮ็ดมันคือหอมกลมกล่อมแท้ ป้าซอมเบิ่งวิธีลาวเนาะ ป้าขอโฆษณากระทะหน่วยนี้ก่อนให้ฟังเด้อพี่น้อง กระทะหน่วยนี้นะ เบิ่งการใช้งานของมัน เกือบจะ 20 ปีแล้วเด้พี่น้อง ตั้งแต่ลุงกับป้าแต่งงานกันใหม่ๆ พุ้นนะ ใช้ดีดี บ่ติดกระทะพี่น้อง แล้วกระทะมันหนักพร้อม ค่อนข้างหนัก เพิ่นซื้อให้ป้าหลายหน่วยแล้วป้าก็บ่เอา ป้ามักหน่วยนี้ล่ะ เพิ่นก็มักคือกัน มันบ่ติดดีแหมพี่น้อง มันบ่ติดก้นบ่ติดหยัง เกือบ 20 ปีแล้วพี่น้อง เขาเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นกระทะผีแล้วเนาะ บัดนี้ลาววางได้เกือบ 5 นาทีพุ้นล่ะพี่น้อง นี่ลาวก็มากลับพี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดใจเย็นเด้ ลุงบ่ปากบ่เว้าเด้ ลาวเฮ็ดกับข้าวนี่ลาวใจเย็น ลาวตั้งใจเด้ อาหารของลาวออกมาหอม บัดนี้ลาวโรยเกลือพี่น้อง บ่ต้องห่วงดอกว่ารสชาติของไต้หวันนี่ออกมาดีกลมกล่อม เขาสิบ่ถิ่มเกลือเด้พี่น้อง เกลือนี่ โอ้ สุดยอดเลย โบร่ำโบราณเขาเนาะ ว่างั้นเป็นหยังป้าจั่งเอิ้นกระทะผี เพราะว่าคิดว่ามัน 20 ปีแล้ว มันหมดอายุการใช้งานแล้วพี่น้อง เลยเอิ้นกระทะผีพี่น้อง อากาศหนาวๆ หาแนวฮ้อนๆ กิน โอ้ คักพี่น้อง แล้วมีคนเฮ็ดให้กินแฮงคักไปอีกพี่น้อง โอ้ ขอบคุณค่ะ หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างหอมลงโตแล้ว เพิ่นก็ใส่น้ำลงไปพี่น้อง ใส่น้ำลงไปสองถ้วย บัดนี้ต่อมาก็สิใส่น้ำซุปเด้พี่น้อง น้ำต้มกระดูกหมู จ้าพี่น้อง น้ำต้มกระดูกหมู ต้มไว้แต่มื้อวานพุ้น ตักใส่ถุงใส่ตู้ไว้ เพื่อความรวดเร็ว ใส่น้ำซุปลงไปแล้ว เพิ่นก็สิมีอัน อีโถ อีโถบ้านเฮานี่เขาเอิ้นหยังเนาะ เผือกหอมพี่น้อง เออ ป้าก็คิดบ่ออก ใส่เผือกหอมลงไปพี่น้อง น้อง หลังจากลุงเพิ่นใส่เผือกหอมแล้วเนาะ เพิ่นก็สิตามด้วยฟองเต้าหู้พี่น้อง บ้านเพิ่นนี่เอิ้นโต้ผี ผีนี่ก็คือว่าผิวของเต้าหู้พี่น้อง ฟองเต้าหู้พี่น้อง หลังจากเดือดแล้ว ลุงเพิ่นสิใส่อันพริก ซอสพริกลงไปหน้อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อความมีรสเผ็ดจักหน่อย เพิ่นบ่ได้ใส่พริกหน่วยพริกหยังคือเฮาพี่น้อง เขาจะมีซอสพริก หลังจากมันเดือดไปได้สักระยะหนึ่ง ลุงเพิ่นสิมาเช็คเบิ่งว่าไอ้เผือกมันสุกยังพี่น้อง ลาวกำลังเช็ค คันไม้ตะเกียบเสียบลงไปได้ก็แสดงว่าสุกพี่น้อง หลังจากเผือกสุกแล้ว ลุงเพิ่นก็สิใส่ผักกาดขาวลงไป เพิ่นสิเลือกเอาที่ว่าติดกับโคนก่อน อันส่วนที่ว่ามันแข็งๆ น่ะ เพิ่นจะเอาลงก่อน อันหมู่ปลายนุ่มๆ เพิ่นจะเอาลงทีหลัง เอาลงแล้ว ส่วนที่อันเป็นใบๆ เอาลงแล้ว ส่วนเป็นยอดอ่อนเอาลง เอาลงแล้ว เพิ่นก็สิปล่อยให้มันยุบไปจักคราวหนึ่งพู้นล่ะ เพิ่นจั่งสิมาคน ป้าสังเกตเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าว เพิ่นบ่ค่อยคนเด้พี่น้อง หลังจากผักกาดขาวยุบลงแล้ว เพิ่นก็เอาทัพพีมาเตาะเตาะเตาะลง บ้านเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนี่ก็มีเคล็ดลับเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้คนมาลงตรงเตงแหมพี่น้อง ค่อยๆ เตาะลงเตาะลงซื่อแหมพี่น้อง เมื่อกี้นี่ถ่ายบ่ทัน ลุงเพิ่นใส่เกลือลงไปแล้วช้อนหนึ่งพี่น้อง ใส่เกลือลาวก็ซีมเบิ่ง เห็นตั้งแต่พยักหัวงึกงักงึกงัก แสดงว่ารสโอเคแล้ว ปานว่าเฮ็ดกับข้าวกับคนใบ้เด้ เพิ่นบ่เคยเว้าเคยปากอีหยังเด้ ยามเฮ็ดกับข้าวนี่ใส่สมาธิคัก ต่อมาก็ใส่เส้นหมี่พี่น้อง เส้นหมี่นี่บ่ต้องแช่น้ำเลย เอาเส้นหมี่แห้งเนี่ยเราลงเลย ใส่เส้นหมี่แล้วเราก็ค่อยกดๆ ลง พลิกข้างนั้นพลิกข้างนี้ ค่อยๆ ต่อลง โอ้ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวนี่มีสมาธิคัก ค่อยๆ เตาะตะล่อมตะล่อมลง มิน่าล่ะ กลิ่นรสของมันสิบ่หนีไปไส มันสิแซ่บนัวอยู่ในนี่ บัดนี้ก็ใส่บัวลอยพี่น้องเอ้ย บัวลอย บัวลอย งามหลาย ซื้อมาอันนี้บ่ได้ปั้นเองดอก เติมเกลือลงไปอีกหน่อยนึง บ่มีซอสมีหยังงานนี่ มีแค่เกลือกับอันผงชูรส ของอันปรุงรสมันน่ะนะ อันนี้ก็ต่ออีกบ่คน เอาตัวนั้นตัวนี้ใส่ก็เกือบล้นกระทะเลย ปล่อยให้มันนุ่ม บัดนี้ปล่อยให้มันเดือด ปล่อยให้มันนุ่ม คิดว่าใกล้แล้วล่ะ บัวลอยของเฮา <coughs> เสร็จแล้วพี่น้อง บดไอเดือดบอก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 แล้ว คิดว่าส่ำนี้คือสิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง รอให้มันนุ่มอีกจักหน่อย เราปล่อยมันเดือดไว้ เราก็ไปเตรียมผลหมากรากไม้ เก็บถ้วยเก็บชาม มาลองกองแกงของเรา ขยันคักเพิ่น เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว บัวลอยเส้นหมี่ บัวลอยเค็ม เสร็จแล้วจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำป้า